There's no place quite like here. There's no better time than now. That's why I stay at.
เทคโนโลยีอวกาศที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตของนักบินอวกาศต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบนโลก ทั้งในเรื่องของอุณหภูมิ ความดัน แรงโน้มถ่วง และปริมาณรังสีต่างๆ ที่ผ่านเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้มีการพัฒนาเครื่องมือต่างๆ ที่จะช่วยให้นักบินอวกาศสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จในอวกาศได้อย่างปลอดภัย ซึ่งความรู้ดังกล่าวได้มาประยุกต์ใช้กับมนุษย์บนโลก เทคโนโลยีอวกาศคืออะไร เทคโนโลยีอวกาศ คือเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเพื่อการสำรวจ ศึกษา และใช้ในอวกาศ รวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียม ยานอวกาศ ระบบนำทาง และระบบสื่อสารผ่านทางดาวเทียม องค์ประกอบของเทคโนโลยีอวกาศ 1. ยานอวกาศ และจรวดขนส่ง ใช้ในการส่งนักบินอวกาศ ดาวเทียม หรืออุปกรณ์สำรวจไปยังอวกาศ 2. ดาวเทียม ใช้ในการสื่อสาร ระบบนำทาง GPS การพยากรณ์อากาศ และสำรวจโลก 3. สถานีอวกาศ โครงสร้างขนาดใหญ่ที่โคจรรอบโลกเพื่อทดลองและวิจัย 4. ระบบสำรวจอวกาศ ยานสำรวจที่ส่งไปยังดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ หรืออวกาศลึก 5. เทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียม ใช้ส่งข้อมูลผ่านอวกาศ เช่น โทรศัพท์ผ่านดาวเทียม 6. เทคโนโลยีการเดินทางในอวกาศ รวมถึงชุดนักบิน ระบบช่วยชีวิต และเทคโนโลยีที่ช่วยให้มนุษย์ใช้ชีวิตในอวกาศ เทคโนโลยีอวกาศมาประยุกต์ใช้ในด้านใดได้บ้าง 1. ด้านการสื่อสาร 2. ด้านการนำทางและขนส่ง 3. ด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงาน 4. ด้านการแพทย์และสุขภาพ 5. ด้านการเกษตรและอาหาร 6. ด้านวิศวกรรมและวัสดุศาสตร์ 7. ด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศ 8. ด้านการศึกษาและวิจัยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีอวกาศที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ 1. กล้องโทรศัพท์มือถือ ในช่วงปี ค.ศ.
1990 ทีมงานของ Jet Propulsion Laboratory ของนาซาสร้างกล้องที่มีคุณภาพทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีขนาดเล็กพอที่จะติดตั้งบนยานอวกาศได้ ส่งผลให้ปัจจุบันกล้องโทรศัพท์เป็น1ใน3ของทั้งหมดบนโลกที่มีการใช้งานเทคโนโลยีนี้
Wow.
2. รองเท้ากีฬา เมื่ออดีตวิศวกรของนาซาได้เสนอแนวคิดสำหรับพื้นรองเท้าแบบกลวง ซึ่งเต็มไปด้วยวัสดุดูดซับแรงกระแทก โดยเริ่มจากเทคโนโลยีสร้างจากชุดที่พัฒนาจากโครงการอวกาศ 3. ชนวนกันความร้อนบ้าน อวกาศเป็นสถานที่ที่มีอุณหภูมิสุดขั้ว ทั้งร้อนจัดและหนาวจัด จึงนำไปสู่การพัฒนาชนวนของนาซาโดยผลิตจากอลูมิเนียม พอลิเมอร์ เพื่อรักษาสภาพอากาศที่รู้สึกสบายภายในยานอวกาศ ซึ่งปัจจุบันนำมาใช้เป็นชนวนกันความร้อนในบ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจัดการความร้อนและความเย็นภายในบ้าน 4. แขนขาเทียม นวัตกรรมของนาซาในเรื่องของวัสดุดูดซับแรงกระแทก ตลอดวิทยาการหุ่นยนต์และกิจกรรมนอกยานอวกาศ ที่รู้จักทั่วไปในชื่อ สเปซวอล์ก กำลังได้รับการดัดแปลงเพื่อใช้พัฒนาแขนขาที่ดียิ่งขึ้น 5. เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในช่วงกลางปี 1960 โครงการอพอลโล ได้พัฒนาเทคนิคการสร้างภาพถ่ายที่เรียกว่าการประมวลผลภาพถ่ายดิจิทัล เพื่อให้คอมพิวเตอร์ช่วยประมวลปรับปรุงภาพถ่ายดวงจันทร์ให้ดียิ่งมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันเทคนิคดังกล่าวได้นำมาประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะทางการแพทย์ ในการประมวลผลภาพถ่ายอวัยวะในร่างกาย เพื่อช่วยวินิจฉัยโรคต่างๆ เช่น เครื่องทีสแกน และ MRI 6. นาฬิกาควอตซ์ หรือนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ ความเที่ยงตรงต่อการบอกเวลานั้น แล้วก็ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ต่อภารกิจเหยียบดวงจันทร์ เพราะความแตกต่างเพียงเสี้ยววินาที ก็สามารถส่งผลอันตรายต่อนักบินอวกาศได้ นาซาจึงสร้างนาฬิกาเที่ยงตรงเพื่อที่ควบคุมภารกิจได้อย่างแม่นยำ ผลที่ได้จากการแก้ปัญหาครั้งนี้ นาฬิกาควอตซ์หรือนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูง เวลานาฬิการุ่นนี้จะคลาดเคลื่อนไปเพียง1นาทีต่อปีเท่านั้น และในเวลาต่อมา นาฬิกาควอตซ์ก็ได้ถูกนำมาผลิตเป็นสินค้าที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา 7 เครื่องวัดอุณหภูมิในช่องหู เทอร์โมมิเตอร์ เครื่องมือวัดอุณหภูมิที่ใช้กันในตามโรงพยาบาลหรือคลินิก ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาจากอุปกรณ์ดาวเทียมที่ใช้วัดอุณหภูมิของดาวฤกษ์และวัตถุในท้องฟ้าอื่นๆ จากการแผ่รังสี ด้วยเทคโนโลยีเดียวกันนั่นเอง ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้สำหรับวัดปริมาณพลังงานหรือความร้อนภายในหู เพื่อตรวจอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งสะดวกและรวดเร็วสำหรับการใช้ในทางการแพทย์ 8 อาหารแช่แข็งแห้ง ซึ่งอาหารจำเป็นอย่างมากในการอยู่นอกอวกาศ นาซาจึงทุ่มเทการทำวิจัยอย่างหนักเพื่อตอบโจทย์สำหรับอาหารนักบินอวกาศในโครงการอพอลโล ซึ่งจะต้องมีน้ำหนักเบา สารอาหารจะต้องอยู่ครบถ้วน เทคโนโลยีหลากหลายได้ถูกนำมาใช้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการแช่แข็งแห้ง โดยการเอาความชื้นออกจากวัสดุที่แช่แข็ง แล้วในขณะที่มันยังคงสภาพเดิมอยู่ รักษารูปร่างโครงสร้างไว้เหมือนเดิม และที่สำคัญคือ รักษาคุณค่าทางอาหารให้คงเดิมได้ถึง 98% ในขณะที่น้ำหนักของอาหารได้ลดลงเหลือเพียงแค่ 20% เท่านั้นเอง ต่อมาอาหารแช่แข็งและอาหารแห้งได้ถูกนำมาปรับใช้ได้อย่างกว้างขวางในปัจจุบัน ทั้งในอุตสาหกรรมส่งออกอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งผลิตเพื่อการค้าอาหาร ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วย รวมถึงอาหารที่แจกจ่ายในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลต่างๆอีกด้วย 9 เหล็กดัดฟัน แรกเริ่มเดิมที การดัดฟันจำเป็นต้องใส่เหล็กครอบฟันที่ยุ่งยากและมีขนาดใหญ่ จนกระทั่งได้มีบริษัทเอกชนได้เกิดไอเดียนำวัสดุสำหรับการสร้างชิ้นส่วนยานของนาซาซึ่งมีคุณสมบัติโปร่งแสง แต่มีความแข็งแรง มาเป็นส่วนผสมสำหรับเหล็กครอบฟันที่มีขนาดเล็กและสวยงาม ใช้ในการรักษาทันตกรรมได้ดีจนถึงปัจจุบัน 10 จอยสติ๊ก จอยสติ๊กสำหรับเล่นเกมในปัจจุบันถูกเริ่มนำมาปรับใช้งานอย่างกว้างขวางหลังจากที่นาซานำมาใช้ควบคุมยานยนต์ที่ได้ในโครงการอพอลโล เพื่อเพิ่มอิสระในการบังคับทิศทาง ซึ่งต่อมาได้ถูกนำมาปรับใช้หลายรูปแบบทางด้านยานยนต์ การบิน และอุตสาหกรรมเกม
Wow.
11 ผ้าห่มฟอยล์แผ่นกันความร้อนที่สะท้อนแสงแวววาว ซึ่งนาซาใช้ห่อหุ้มยานส่วนที่ลงจอดบนดวงจันทร์ในภารกิจอพอลโลนั้น เดิมมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์ แต่ในเวลาต่อมา ฟอยล์หรือผ้าห่มฉุกเฉินได้ถูกพัฒนานำมาเป็นผ้าห่มกักเก็บความร้อน ช่วยป้องกันไม่ให้นักกีฬาหรือผู้ประสบภัยสูญเสียความร้อนภายในร่างกาย เมื่อต้องออกมาสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก จนทำให้เกิดสภาวะตัวเย็นหรืออุณหภูมิร่างกายต่ำ ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ปัจจุบันผ้าห่มฟอยล์นี้ได้กลายมาเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในงานกู้ภัย 12 ชุดว่ายน้ำ กระสวยอวกาศที่เพิ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จะเผชิญกับมวลอากาศที่ทำให้เกิดแรงต้านหรือแรงหนืด ส่งผลให้ประสิทธิภาพการขับเคลื่อนยานลดลง นาซาจึงออกแบบและพัฒนากระสวยตามหลักแอโรไดนามิก หรือหลักการอวกาศพลศาสตร์ ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้ลดแรงแบบนี้ถูกนำมาประยุกต์ใช้กับชุดว่ายน้ำให้เป็นผ้ากันน้ำ มีน้ำหนักเบา และสามารถลดแรงหนืดที่เกิดจากน้ำ ทำให้นักกีฬาเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สรุป เทคโนโลยีอวกาศไม่เพียงแต่ใช้ในภารกิจสำรวจจักรวาล แต่ยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การสื่อสาร พลังงาน การแพทย์ การเกษตรกรรม ไปจนถึงความมั่นคง เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง
这男孩为什么不记得？为什么不记得？